สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่าวันนี้ก็มาพบกับเซียนหลังเก่าพี่น้องเบิ่ง เบิ่งพี่น้อง รัวลอยพี่น้องจะมาเอ่อสติกเกอร์ลอยยีเนาะพี่น้องเนาะ เครื่องหลวมพี่น้อง อ่ามาหลอกดินมื้อนี้พี่นี่มื้อนี้พี่น้องหลอกดินหลอกหน้าพี่น้อง ที่นี่ศรีสะเกษเด้อพี่น้องเด้อ หลอกดินหน้าบ้านนงอกพี่น้อง โอ้เบิ่งควันพี่น้อง นี่คือแหวนเครื่องหลวมนะครับแต่ว่าการทำงานได้พี่น้องแค่แต่ควันหลายพี่น้อง ขึ้นมาเบิ่งกัน นะพี่น้องเนาะ เออเป็นจะได้คือควันครับ ครับ เครื่องหลวมแม่งพี่น้อง แต่ก็ตักได้ไวพี่น้อง แรงคือเก่า เด้อพี่น้องเด้อ แรงเหมือนเดิม เดี๋ยวลองตักเบิ่งนะพี่น้องเนาะ แต่ควันแต่ว่าเวลาเร่งเครื่องขึ้นมันก็เซาควันเลยพี่น้อง เวลาเร่งเครื่องมันก็ไม่ควันเท่าไหร่ มันเด้อพี่น้องเด้อปวดนะ ก็โหลดบ่ลาเด้อพี่น้องนะ อ่ะ ตักดีก็พี่น้องเนาะ อ่ะรถดำมาพอดีพี่น้อง อืมแต่เวลาเร่งเครื่องมันก็ เซาควันนะในเนาะพี่น้องเนาะ อ่ารถดำมาพอดีพี่น้อง เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเซียนหลังนะเด้อพี่น้องเด้อเซียนหลังศรีสะเกษ หรือเซียนหลังฮานอยเนาะพี่น้องเนาะอ่า อ่ะ เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อว่าซั่นเนาะ เอาตอนนี้เด้อครับพี่น้องเด้อสวัสดีครับ